ได้40-50 บาทก็เพียงพอได้
เฮ็ดหยังยายหนุ่ย
เฮ็ดใบตองให้น้องจ้า
โอ้
ห่อนำน้องบ่เป็น
ห่อบ่เป็นบ่
ห่อบ่เป็นจ้า
กับข้าวเป็นบ่
กับข้าวเป็นอยู่จ้า
กับข้าวเฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็น กับข้าวเฮ็ดเป็น ได้เฮ็ดได้อยู่จ้า
เออ เดี๋ยวถามแหน่ อันสนามกอล์ฟนี่มีจักหลุม
สนามกอล์ฟที่ยายนุ้ยเคยไปอยู่นั่น มันมี 27 หลุมจ้า
27 หลุม
จ้า ถ้ารอบหนึ่งก็เก้าหลุม
เออ จริงๆ เขามีแค่ 18 หลุมไม่ใช่เหรอ
ใช่ ก็สนามกอล์ฟที่นุ้ยอยู่มันมี Lakewood Rock สาม
แปลว่าอะไร Lakewood Rock
Lake นี่ก็คือสนามกอล์ฟที่เขาตั้งอยู่เป็นชื่อสนามกอล์ฟ Lakewood Country Club
อืม
ที่นุ้ยไปอยู่นะ อยู่ตั้งนานแล้วล่ะ
อืม
มันก็มี มันก็มีอยู่
บ่แม่นธรรมดา
มันก็มีอยู่สามโซน โซนเล็ก เอ้ย โซนเล็ก โซน wood โซน rock rock จะเป็นหินเยอะไง สนามมันจะเป็นหินเยอะ
อืม
ของ rock อ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ มันก็อยู่ประมาณนั้น ส่วนมากก็ นายเขาก็ตีไม่ถึงสามไอโซนหรอก เขาแค่สองก็พอแล้ว
อืม
สองรอบ
อยู่กี่ปี
อยู่มา 8 ปีค่ะ
8 ปี
8 ปี
ป๊าด
รู้ลาย รู้ทิศ รู้ลม
ดูลายเป็นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปาดโธ่ บอกนาย นาย นายตรงนี้เลย
บอกนาย
เอาธงไปตั้งเหรอ
อ่ะ มัน
เขา
แต่ละหลุมเขาจะเปลี่ยนทุกวันอ่ะป๋า
ไม่ แล้วเรา mark ยังไงอะ เวลาเรา mark ให้อะ
เอาเวลานายตีขึ้นกรีนแล้วก็เราก็เรียกว่า on ใช่ไหม
อืม
on แล้วเราก็มี tee mark ไป mark ไว้ แล้วก็เก็บลูกมาเช็ดให้นาย
อืม เอาแล้วเราต้องเล็งให้ด้วยไหมอะเขาให้เล็ง
เล็งเราต้องเล็ง ถ้าขึ้นกรีนแล้วเราต้องเล็งให้นายว่าลายมันไปไหน ลายซ้าย ลายขวา ลายตรง
เออ ไปยืนไปยืนกระซิบอยู่ข้างหลังว่า
ลายย้อน
นาย นาย นาย
ก็นายก็นั่งเล็ง เราก็นั่งลงกับนายแล้วเราก็บอกนาย
บอกนาย
ซ้ายหรือขวาเผื่อไว้กี่เท่าไหร่
เออ อืม อ๋อ เผื่อเท่าไหร่ด้วย
ใช่ บางครั้ง
ปะโถ
เราต้อง หลุมอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราต้องตีโค้งออกไปก่อน
เอาลายง่ายสุด
เพราะว่าลายมันอย่างนี้อะ
slope ลงมา
มัน slope มันจะเป็น ถ้าดูผิวเผินมันจะไม่รู้ ถ้าจะเป็นแคดดี้ที่ไอ้เขาทำกันอยู่ เขาจะรู้ลาย เขาจะบอกเป๊ะๆเลยนะ
ต่างประเทศนี่ผมชอบไทเกอร์วูด
อ๋อ ไทเกอร์
ไทเกอร์ ส่วนของไทยนี่ชอบอะไรนะ ธงชัยอะ โปรอะไรนะ ที่อยู่ลพบุรีนะ
โปรธงชัยอ่ะ
เออ ตีดีนะ ไปได้แชมป์อะไรเมเจอร์อะไรเยอะนะ แต่สมัยก่อนผมชอบดูนะ
แต่บอกนะ แบกถุงโปรน่ะเหนื่อยมาก
กี่กิโล
ประมาณ 15 กิโล
บู มีไม้อะไรบ้างนะ
โอ้ยตั้งแต่
ขนาดไหนบ้าง
หัวไม้หนึ่ง
<coughs> หัวไม้
หัวไม้ไปถึงหัวไม้ สามหรือสี่นี่แหละประมาณนี้
อืม อืม
ก็นานแล้วเนาะแล้วก็เป็นเหล็ก
เหล็ก
เหล็กฮอด ฮอดเหล็กยังวะ
อืม
แล้วก็มีชิปเหล็กชิปแล้วก็เหล็กพัดโอ้เขามีทุกอย่างป่ะ
อืม อืมมีไม้พัดมีไม้ชิป
ใช่ ใช่ ชิประเบิดทรายไง
อืม เหรอ
ถ้าลูกกอล์ฟตกทรายเราก็ต้องระเบิดทราย นายระเบิดทรายขึ้น
อ่ะตกทรายอย่างเงี้ยสมมติเราเดินเดินไปเราเหยียบได้ไหมเหยียบลูกกอล์ฟ
เหยียบไม่ได้ป๋า
เอาเราเหยียบให้มันจมไว้เราแล้วก็ mark ใหม่สิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เราต้อง
<chuckles>
<laughs> ตก ตกทรายแล้วก็ปล่อยให้นายลง ไปตีในหลุมทรายแล้วเราต้องไปคอยเอาคลาดอะไปเกลี่ยทรายให้เรียบอีกเหมือนเดิม
ผมเข้าใจอยู่เราบอกว่าเราเป็น markie ที่ดีเราก็ต้องอะไรเราเป็นแคดดี้ที่ดีเราก็
ไม่ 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 มันไม่ถึงมันยังไม่ถึงจังหวะ mark ลูกไงป๋าจังหวะ mark ลูกอะมันต้องขึ้นกรีนขึ้น
<laughs>
on ก่อนมันไม่ใช่ไป
เออ
mark อยู่ในหลุมทรายแล้วลูกกอล์ฟนายมาหลังอีก
ไม่ คนอื่นเขายังไม่เห็นไงเราไปก่อนเลยเราไปก่อนนายนายเดี๋ยวจัดให้เลยเหยียบเลยเราเหยียบไว้ให้ไม่คนอื่นเนี่ยเราก็จับขึ้นมา
แคดดี้นำหน้านายไม่ได้ต้องตามหลังอย่างเดียวใช่
เอาละแหม <chuckles>
อิหยังนี่
เออ
มาตรฐานอยู่แล้ว
โอ้ยทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างชีวิตยายนุ้ยน่ะ
อืม
เอ้ยเนาะ ไป
อืม
ไปอยู่น้ำเพิ่นกับเว้าตั้งแต่ลาวแหม่
มาบอก
แม่น
เอาแล้วเวลานั้นเวลาอ่านไลน์พูดยังไงอะ
อะไรกันก็มีบางครั้งที่เว้ามีแต่ก็เว้ากับนายแต่ว่าเว้ากับหัวหน้าซุมไอ้พวกสตาร์เตอร์อีหยังจ้ะ
บอกเขาก็บอกว่านายนายระวังเด้อมันสิเอียงจักหน่อยเด้อนาย <giggles>
ไอ้ไพโรจน์สังวริบุตรหนูยังได้แบกถุงกอล์ฟให้เลย
บ้า
สมัยไอ้หนังเรื่องอะไรไอ้ชื่อหนูแดงอะนางเอกชื่อหนูแดงน่ะนะ
อืม
เขาบอก เรียกแคดดี้นะไพโรจน์นะใจดี ออกรอบใจดีมาก
อืม อืม
<laughs> เราเขา
ไพโรจน์สังวริบุตร
ใช่
อืม
แกใจดีนะแกเรียกแคดดี้นะแกไม่เรียกแคดดี้นะแกเรียกหมูแดงหมูแดงมาเร็วๆ
อืม
<laughs> ตอนนั้นแกเป็นพระเอกอยู่ไง
อืม
หนังเรื่อง
โอ้ไม่ใช่ธรรมดา
นางเอกชื่อหมูแดง
อืม
ระดับโปรระดับประเทศไทยไปที่โน่นหมดอะปะ
อืม
มันสนามกอล์ฟมันใหญ่คลับเฮาส์สวย
อืม อาหารทำได้ไหม
อาหารทำได้เลย
อาหารอิตาเลียน
โอ้ทำก็
ฝรั่ง
ฝรั่งทำได้ฝรั่งก็
เหรอ
งูงูปลาปลาละปะ <laughs> ก็พอเฮ็ดได้อยู่จ้า
เอาเค ยไปทำไหมอาหารฝรั่ง
เคยไปเฮ็ดอยู่จ้า
อยู่ใส่
อยู่เชียงใหม่จ้า
อ่ากี่ปี
ไปเหนือล่องใต้อยู่เชียงใหม่5 ปีจ้า
อืม
ข้าเจ้าเป็นสาว
อาหารฝรั่งเลยเหรอ
ไม่ มันเป็นอาหารไทยแต่ทำให้ฝรั่งทาน แต่
อ๋อ
อาหารฝรั่งมีตอนเช้า จะจัดเป็นเซตตอนเช้า อาหารฝรั่งอ่ะ มันจะมีไข่ดาวมีอะไรนั่นแหละ ของ
โอ้ย บ่แม่นธรรมดา
ฝรั่งตอนเช้า พี่น้อง แต่กลางวันไปถึงเย็นมันจะเป็นอาหารไทย แต่ทำแบบให้แบบฝรั่งอ่ะ
สไตล์ฝรั่งเถอะ
สไตล์ฝรั่งแบบไม่ต้องเผ็ดไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นอาหารไทย แกงมะม่วงมีใครทำไหม
ฮะ
แกงมะม่วง
บ่ ทำแล้วเหรอเนี่ย
ทำแล้ว ขายให้ฝรั่งแล้ว
แกง mango เนี่ยนะ
ใช่ mango แกง mango ใส่กุ้งนี่แหละ
เอาเลย
ใช่ อร่อยมาก
โอ้ย หาเฮ็ดไปทั่วเนาะ
กินแล้วแซ่บ
แกงบักม่วง
เอาบ่
จ้ะ แซ่บ
แกงบักม่วงใส่กุ้ง ใส่หมู ใส่ไก่ได้เบิดจ้า แล้วก็แกงบักพร้าวอ่อน แกงบักพร้าวอ่อนก็แซ่บ
แซ่บด้วยกับข้าวแซ่บ
ยายนุ้ยยังเป็นเด็กบาร์ชงเหล้าชงอะไรได้อยู่นะ
บ่ โอ้
ได้หมด อยู่ในร้านเดียวกันอ่ะ นุ้ยต้องวิ่งไปล้างจาน เก็บจาน รับออเดอร์ นุ้ยทำทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ใช่ ถ้าหน้า
เก่งนะ
ไฮซีซั่นอ่ะ
พี่น้อง
ถ้าหน้าไฮซีซั่นอ่ะ บักรุ่นฝรั่งยืนรอเข้าร้านเลยเด้ป๋า รอกิน เก็บโต๊ะต้องเก็บซอยกัน ผู้ใดมีหน้าที่หยังบ่ได้ว่าต้องซอยกันนะจ้ะ
โอ้
แขกเข้าร้านเขาก็ต้องไปรับออเดอร์
ลาวบ่แม่นธรรมดาเด้นี่
จ้า ยายนุ้ยก็
หลากหลายอาชีพเฮ็ดได้เบิด แต่ว่าห่อใบตองบ่เป็น ฮะ
ห่อใบตอง
รถแห่เหรอ ที่ไหนอะ
บ้านนะ
บ้านสวนอ้อยเนี่ยจ้ะ
บ้านสวนอ้อย
ไม่ แล้วรถแห่จากไหนนี่ป่ะ
บ่ค่ะ ทางอื่น ทางอื่น มันจะมีรถแห่ทางอื่นมาด้วย แล้วแต่เขาจะจ้างมา
ชัยภูมิมันเยอะอยู่แล้วเนาะ รถแห่น่ะ
รถแห่
อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
เอ้ย ชีวิตยายหนุ่ยขึ้นเหนือลงใต้
กอล์ฟ กอล์ฟ แคดดี้ก็เป็นมาแล้ว อาหาร
จ้า
ทำอาหารให้ฝรั่งก็ทำมาแล้ว
จ้า
ขึ้นภูก็ขึ้น
ขึ้นภูก็ขึ้น แหย่ไข่มดแดงก็
แหย่ไข่มดแดงก็ได้เบิด
จ้า งมบักหอย
งมบักหอย
หาปลา
หาปลา เก็บผักหวาน
แม่นค่ะ
โอ้ สุดเท่านั้นเนาะ เก่งแท้
บ่เก่งก็ต้องเก่งอะป่ะ
ไปทำไม ไปทำไม
บ่เก่งก็ต้องเก่งจ้า
ครับผม
เสียงเครื่องเสียงขึ้นแล้วคุณ
นะ ขอบคุณหลาย ๆ พี่น้อง อย่าลืมเด้อ กดติดตามช่องยายนุ้ย หัวล้านชาแนล ช่องต้าหัวลูกตาลชาแนล ช่องกมลทิพย์ชาแนล ช่องน้าชูชาแนลครับ คลิปนี้กราบลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกศิษย์